สวัสดีค่ะ เราคงเคยเห็นและเคยรับประทานอาหารเชื่อมและแช่อิ่มกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าอะไรบ้างนะที่จะเหมาะสำหรับการนำมาเชื่อมและแช่อิ่ม และมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ การเชื่อมและการแช่อิ่มนั้นเหมาะสำหรับการถนอมอาหารจำพวกผลไม้ต่างๆ นอกจากนี้ยังรวมถึงส่วนของพืชที่ทำหน้าที่เก็บอาหารจำพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรต เช่น เผือก มันเทศ สาเกเชื่อม มันสำปะหลังเชื่อม มะตูมเชื่อม เปลือกส้มโอเชื่อม มะยมเชื่อม มะม่วงแช่อิ่ม มะดันแช่อิ่ม และอีกมากมาย ซึ่งคนเราใช้การเชื่อมและแช่อิ่ม เพื่อถนอมอาหารมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะค่ะ การเชื่อมและการแช่อิ่มเป็นการนำผลไม้หรือส่วนต่างๆของผลไม้ไปทำให้มีความหวานเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย โดยการนำไปต้มในสารละลายของน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่าน้ำเชื่อม จนมีความหวานจัดตามที่ต้องการ โดยมีปริมาณน้ำตาลสูงกว่าร้อยละหกสิบห้า การเชื่อมและการแช่อิ่มเป็นการใช้กระบวนการที่เรียกว่าการแพร่นั่นเอง ซึ่งการแพร่ในที่นี้หมายถึงการแพร่ของอนุภาคของน้ำตาล ในสารละลายน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้นมากกว่าอนุภาคของสารละลายน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้หรือส่วนต่างๆของผลไม้ที่นำมาเชื่อม จึงทำให้ผลไม้นั้นๆมีความหวานเพิ่มมากขึ้น การเชื่อมมีทั้งแบบที่มีน้ำเชื่อมเข้มข้น เหนียวเยิ้มเป็นมัน เช่น สาเกเชื่อม เผือกเชื่อม มันสำปะหลังเชื่อม ฟักทองเชื่อม ซึ่งในปัจจุบันนิยมทำการเชื่อมในน้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้นมากถึงจุดอิ่มตัว แล้วนำไปอบแห้ง จนกระทั่งผิวนอกของผลิตภัณฑ์ มีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำตาลขาวๆอยู่ทั่ว เนื่องจากผลิตภัณฑ์แบบนี้สะดวกในการบรรจุหีบห่อหรือใส่กล่องให้ดูสวยงาม ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ผลไม้ต่างๆที่จะนำมาเชื่อมนั้น ต้องล้างน้ำที่ผสมกรดเกลือเจือจางร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง และล้างให้สะอาด เพื่อล้างยาฆ่าแมลงที่อาจจะติดมากับผลไม้เหล่านั้น ก่อนที่จะนำไปเชื่อม ต้องนำไปแช่ในสารละลายน้ำปูนใส หรือสารละลายแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีความเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า นานประมาณ ยี่สิบ นาที จะทำให้ผลไม้และส่วนต่างๆของพืชที่นำมาเชื่อม มีลักษณะกรอบ จึงนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนำไปเชื่อมหรือแช่อิ่ม